เราจะมามองนะคะไหนๆคุณทักษิณนะคะจะเดินทางไปเชียงใหม่เป็นครั้งแรกไม่มองทางด้านการเมืองคงไม่ได้หลายคนก็เริ่มถอดรหัสกันเยอะว่าการที่คุณทักษิณเลือกที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่เป็นที่แรกนะคะหลังจากที่ได้รับการพักโทษเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีการถอดรหัสทางการเมืองเพราะอะไรเพราะว่าสิ้นปีนี้จะมีการเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศครบวาระสี่ปีมันมีนัยยะทางการเมืองรวมไปถึงการที่จะเตรียมความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าปีหกหก
ใช่
พรรคเพื่อไทย พื้นที่โซนภาคเหนือเนี่ย
อืม
เสียพื้นที่ให้กับก้าวไกลและพรรคอื่นไปเยอะพอสมควรทีเดียว
ใช่
เขาก็คาดหวังกันว่านี่จะเป็นหนึ่งเกมหรือเปล่าที่พรรคเพื่อไทยจะส่งคุณทักษิณมากอบกู้
อืม เหมือนกับว่าอาจจะกลายเป็นเชียงใหม่โมเดลขึ้นมา เพื่อที่จะตามไปยัง
ค่ะ ค่ะ
พรรคที่อื่นๆ รวมทั้งอาจจะเป็นแถบอีสานต่อจากนั้นด้วยหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนถ้าพูดได้ง่ายก็คือเป็นอดีตแกนนำคนเสื้อแดง
อืม ครับ ใช่
และที่สำคัญจะพูดให้ชัดไปกว่านั้นต้องยอมรับนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมสู้รบมากับคุณทักษิณในทางการเมืองอาจจะบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเข้าใจรู้ใจเดาใจเดาทางมองเกมอ่านเกมคุณทักษิณออกก็ว่าได้
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเราจะถอดรหัสหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณและทิศทางทางการเมืองหลังจากนี้นะคะเราจะไปฟังคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณจตุพรคะ
สวัสดีครับ คุณจตุพรครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ฮะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยคุณจตุพรเองเนี่ยก็ถือว่าทำงานเคยทำงานกับคุณทักษิณมายาวนานเพราะฉะนั้นย่อมเข้าใจในหลายๆบริบทของคุณทักษิณอยากจะให้คุณจตุพรลองอ่านลองมองนิดหนึ่งนะคะว่าการกลับบ้านที่เชียงใหม่ครั้งนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีนัยยะทางการเมืองหลายคนก็มองไปถึงขั้นว่านี่แหละจะมาช่วยกอบกู้ให้กับพรรคเพื่อไทยให้กับเรียกได้ว่าจะเป็นแหล่งศูนย์รวมแกนนำเสื้อแดงคนเก่าแก่ที่เป็น เอฟ ซี เดิมๆคุณจตุพรมองยังไงคะมันจะกอบกู้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรมันมีนัยยะการเมืองขนาดไหนอย่างไรคะ
คือถ้าวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้าเนี่ย
ค่ะ
เอากันว่าคือทุกอย่าง ของการ ขับเคลื่อนของอดีตนายกทักษิณ จะโดยบริบทไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แต่จะหนีเรื่องการเมืองออกไปยากลำบากมาก
ค่ะ
อืม ครับ
ผมเองก็เห็นว่าการที่จะกู้เรื่องคะแนน
ค่ะ
หรือว่ากู้ศรัทธาขึ้นมานั้น สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปมากและทุกอย่าง
ค่ะ
มันไม่เหมือนเดิม
อืม
ไม่ว่าในส่วนที่เคยพูดเรื่อง ยุทธศาสตร์สองขา
ค่ะ
ระหว่างพรรคเพื่อไทยและกระบวนการคนเสื้อแดง ทุกอย่างนั้นมันได้ ลดน้อยถอยลง ตามลำดับ
ค่ะ
เพราะเมื่อจุดยืนทางการเมือง
ครับ
ประเด็นที่ต่อสู้ร่วมกันเป็นหลัก คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับที่ต่อสู้ในการ เรียกร้องหาคำว่า ให้บ้านเมืองเกิดความยุติธรรมไม่เอาสองมาตรฐาน ซึ่งเป็นเหตุหลักนะครับแม้กระทั่งเรื่องของตัวของอดีตนายกทักษิณเอง
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อผลลัพธ์มันตรงกันข้ามทั้งหมด หรือแม้กระทั่งจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย การกระบัดสัตย์ ผมเองก็เห็นว่า ไม่ว่าใครก็ตามนะครับถ้าไปถ่ายท้าความรู้สึกของประชาชน เราเองคงจะแลเห็นว่า ความนิยมทางการเมืองในอดีตที่เรียกว่า fever ในอดีต มันได้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับนักการเมืองบางคน
ค่ะ
ประพฤติตัวไม่ได้แตกต่างจากเดิมแต่ความนิยมก็หดหายเพราะสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่นักการเมืองบางคนนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเอง และไปทำตรงกันข้ามในสิ่งที่ตัวเองเคยประกาศไว้กับประชาชน ผมว่านี่นะครับแม้ว่าจะทำอย่างไรนั้นการจะพากลับไปที่จุดเดิมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายๆอีกต่อไป คือมนต์ขลังจะไม่เท่าเดิมโดยเด็ดขาด
ค่ะ มันหายไปเยอะขนาดไหนคะคุณตู่บอกว่ารถน้อยหายไปมันหายไปมากขนาดไหนแล้วก่อนหน้านี้คุณทักษิณเองเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่ในเมืองไทยแต่ตอนนี้กลับมาตัวเป็นๆเนี่ยมันจะเรียกความเชื่อมั่นเรียกความศรัทธาอะไรได้แค่ไหนคะบริบทในส่วนตรงนี้ค่ะ
คือใน คือในช่วงที่มีมนต์ขลังเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่านะทักษิณคิดเพื่อไทยทำ นะครับหรือแม้กระทั่งก่อนที่ยุคอดีตนายกทักษิณเอง
ค่ะ
คือต้อง ต้องยอมรับว่าการขีดเส้นใต้ของอดีตนายกทักษิณเนี่ยคือสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า
ค่ะ
ที่ถูกถูกยึดอำนาจ
ยึดอำนาจรัฐประหารค่ะ
หลังหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ การเลือกตั้งทุกครั้งนะคือไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง ในนามพรรคพลังประชาชน หรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยครั้งแรก ในสมัยของอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็ยังได้คะแนนกันอย่างท่วมท้น ปีหกสองก็อยู่ในสภาพที่ที่ดีอยู่เพราะว่าแต่ว่าหนัก เพราะว่าต่อสู้เรื่องกติกาบัตรสองใบ
ครับ
ค่ะ
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเป็นจุดที่ต่ำสุดของพรรคเพื่อไทยนับตั้งแต่พรรคไทยรักไทย และนี่นะครับ ต่ำมากกว่านั้นคือการไปตระบัดสัตย์ การประกาศจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยที่ไม่ชัดเจน แล้วต่อมาประกาศ ความชัดเจนขึ้นมาและไปกระทำในสิ่งที่ ประชาชนค่อยความสงสัยกันมาตั้งแต่ต้น และที่สำคัญที่สุด การเป็นรัฐบาลของ นายกเศรษฐานั้นได้มาเพราะวุฒิสภาหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงสายพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
นายกทักษิณก็กลับมาไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
ครับ
ผมว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับมันเป็นทำให้เป็นจุด ที่ไม่สามารถสลัดออกทางความรู้สึกที่เกิดขึ้น จากประชาชนได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า แม้ว่าคนเคยรักนายกทักษิณอย่างไร เคยพีคสุดนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงซึ่งมีหลากหลายปัจจัย แต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับในขณะที่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ประกาศจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยในโค้งสุดท้าย ว่าไม่จับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่สมคบกับคณะยึดอำนาจไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยโดยเด็ดขาด แต่ผลลัพธ์มันตรงกันข้ามทั้งหมด เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ความรักกับความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นของคู่กัน เมื่อความรักมันไม่มีความซื่อสัตย์การสูญเสียความรู้สึกของประชาชนเนี่ย นะครับผมว่าจากมากเวลานี้จะเหลือน้อยถอยลง
อืม
และดูอารมณ์ของของผู้คน
ครับ
เพราะเพราะว่านับตั้งแต่วันเดินทางกลับ วันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ยถ้าวันนั้นกระบวนการคนเสื้อแดงยังแข็งแรง ผมว่าคนจะเต็มทุกฟากฝั่งถนนวิภาวดีรังสิต
ค่ะ
อืม
เอาถึงขนาดนั้นคนมันเคยจากจุดที่มันสูงสุดกันมา
ครับ
ค่ะ
ทั้งที่ทุกคนต่างก็เฝ้ารอนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าพอมีเรื่อง นะครับมีเรื่องความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจและก็สวนทางทางความคิดในทางจุดยืนอุดมการณ์แล้วเนี่ยนะครับผมว่าหายตามลำดับและบัดนี้ผมก็เชื่อว่าเชียงใหม่ก็ไม่ได้สามารถจะกู้อะไรกันง่ายๆ
อืม
นะครับตั้งแต่อบจ.แม้ว่าชนะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ขาดอะไร
ครับ
จนกระทั่งเลือกตั้งผู้แทนสิบเขตเหลือเจ็ดเขต
ค่ะ
นะครับ
อืมคุณ
ได้กับ และก็พรรคพลังประชารัฐได้ได้หนึ่งก้าวไกลได้เจ็ดเพื่อไทยเหลือเพียงแค่สองเขตและหนึ่งเขตในสองนั้นชนะเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะคุณจะ
นั่นทั้งที่เป็นบ้านเกิดของอดีตนายกทักษิณ
ค่ะ คุณจตุพรกำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมคะว่าการที่ได้คะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงของการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าประกาศว่าจะไม่จับมือกับสามปกับสองปในส่วนตรงนั้นแต่พอมาตบัดสัตว์หรือว่าอะไรก็ตามรวมทั้งคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยคุณตู่จตุพรตรงนี้มองว่าจะทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยหายลดลงไปอีกเหรอคะ
คือคืออย่างนี้ครับถ้าจำได้เนี่ย จุดสตาร์ทของการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยพรรคเพื่อไทยนำพรรคการเมืองอื่นลิ่วเลยนะ
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าพรรคก้าวไกลตามหลังพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
ในจุดสตาร์ท ผมเป็นคนหนึ่งที่ตั้งคำถามง่ายๆว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่
ค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยก็เงื้อง่าราคาแพง นะครับไม่ตอบแต่ว่าความเป็นผมนี่ถามทุกวัน จนกระทั่งเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลคุณพิธาไปประกาศมีลุงไม่มีเรา
ค่ะ
ซึ่งเป็นโค้งการเมืองที่สปีดนะครับจากตามหลังพรรคเพื่อไทยเนี่ย แซงหน้าพรรคเพื่อไทยไป ต่อมาพรรคเพื่อไทยก็ไปประกาศ นะครับเนื่องจากว่าแรงกดดันของประชาชนไม่ไหวก็ ก็ประกาศว่าจะไม่จับมือ ดังนั้นเนี่ยนะครับความเชื่อมันก็ไปไกลแล้ว
อืม
คะแนนที่ไม่เคยตกต่ำขนาดนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับและอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อตกต่ำแล้วเนี่ยแทนที่จะรักษาจุดยืนเพื่อกู้วิกฤตศรัทธา แต่ยอมแลกด้วยการตระบัดสัตย์ การตระบัดสัตย์นั้นเนี่ยนะครับแน่นอนทางการเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าการจะกลับมาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย และผลงานณขณะนี้มันก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกอย่างตั้งแต่เรื่องการกลับบ้านไม่ติดคุกสักวันการเป็นรัฐบาลลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ถ้าไม่ใช่เป็นการดิวแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
อืม
ผมอยากให้ดูว่าการไปเชียงใหม่รอบนี้เนี่ยนะครับ
เออ
หลังจากนี้ไปนะครับเราต้องไม่ลืมว่าวุฒิสภาเนี่ยหมดวาระวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องจบก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นดีลกันเอาไว้อย่างไรเนี่ยนะครับที่แพ้การเลือกตั้งแล้วถูกแลกให้มาเป็นรัฐบาลและเข้ามาประเทศไทยไม่ต้องติดคุกสักวัน และใช้งบประมาณอย่างล่าช้าอย่างผิดสังเกตนั้น
ครับ
ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้ว
อะฮะ
ผมว่าก่อนสงกรานต์เราจะได้เห็นว่าไอ้ส่วนดีลที่ได้เนี่ยได้ไปแล้วได้กลับบ้านไม่ติดคุกสักวัน ได้เป็นรัฐบาลแต่ส่วน
ครับ
ค่ะ
ที่จะต้องเสียเนี่ย ผมว่าความจริงจะเริ่มปรากฏตามลำดับ
ครับ
อะไรคะที่จะต้องเสียบ้าง
ผมนะครับคือณขณะนี้ในทางการข่าวผมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือหมายความว่านะครับถ้ายังยืนอยู่เหมือนเดิมเนี่ยคือคุณเศรษฐาอย่างไรก็ต้องไป ไปก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าโครงสร้างของรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างเหมือนเดิมอยู่นะแต่ตัวนายกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกระทรวงทบวงกรมก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันบ้าง
ค่ะ
ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ว่า จะรักษาดีหรือไม่เพราะมันจะมีปัจจัยสำคัญ คือการเดินทางกลับของท่านนายกยิ่งลักษณ์
ครับครับ
ค่ะ
เพราะนายกยิ่งลักษณ์ถ้าไม่ใช้โอกาสนี้ในการกลับถ้าปล่อยให้สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย มันมันมีปัญหาขึ้นมาใหม่เนี่ยการกลับประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอีกต่อไป
แปลว่า
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงรอยต่อ
มันจะ
คือส่วนที่ได้นะครับกับส่วนที่เสียเราก็จะเริ่มมองเห็น
แปลว่ามันจะเป็นโมเดลเหมือนกับคล้ายๆกับตอนที่คุณทักษิณกลับมาในขณะที่ นายกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ตอนนั้นนะฮะ ระหว่างคุณเศรษฐาคุณยิ่งลักษณ์
เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันก็คือว่า วันกลับมาของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็จะกลับมาในวันที่นายกไม่ใช่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
นั่นแปลว่าวันนั้นอาจจะเป็นนายกของจากพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่น พูดอย่างนั้นได้ไหมฮะ
คือ ขณะนี้เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับในสามพรรค นะครับก็จะอาจจะเป็นพรรคใดพรรคหนึ่ง ในสถานการณ์แรก ยกเว้นมีสถานการณ์พิเศษ นะครับก็จะมาอีกสถานการณ์หนึ่ง ผมว่าเนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องดูว่าการมาเป็นรัฐบาล ของเศรษฐาทวีสินมันไม่สมเหตุสมผลกันมาตั้งแต่ต้นมันเป็นการดิวทีละช็อต ลงเครื่องวันที่ยี่สิบสองสิงหา นะครับไปศาล ไปศาลเสร็จในนะครับที่ประชุมรัฐสภาก่อนจะเข้าห้องประชุมกันรอ สัญญาณ สิบเอ็ดโมงก็สั่ง วุฒิสภาสายพลเอกประยุทธ์ให้โหวตเลือกเศรษฐาทวีสินพรรคการเมืองที่เคยเป็นพรรคร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งพรรคเพื่อไทยชี้หน้าเขาว่าเป็นพรรคสืบทอดอำนาจพรรคเผด็จการให้โหวตเลือกเศรษฐาทวีสิน พอออกจากศาลไปเรือนจำตอนเย็นวิษณุเครืองามก็เข้าไป ตอนดึกก็ไปโรงพยาบาลตำรวจแล้วกล้องพร้อมใจกันเสียเนี่ย คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันอธิบายเรื่องความปกติไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มันคือข้อตกลงทางการเมืองเท่านั้นเพียงแต่ว่าจุดจบของดีลนี้อยู่อย่างไรและจะมีการเบี้ยวดีลกันหรือไม่เพราะเบี้ยวดีลก็จะเจอปฏิบัติการล้างบางกันขนาดใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะรอบนี้ทำไมคุณตู่จตุพรถึงมั่นใจว่ายังไงคุณเศรษฐาเนี่ยจะต้องหลุดจากเก้าอี้ก่อนสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์คะอะไรคือปัจจัยที่คิดว่าอันนี้จะเป็นจุดชี้ขาดหรือไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนเกมหรือพลิกเกมหรือมีข้อต่อรองอื่นเหรอคะ
เพราะเนี่ย คือคือณนี่นะครับณขณะนี้คือทุกคนในแวดวงทางการเมืองเขาก็รู้ว่า คู่เจรจาของเขาเนี่ย เป็นคนรักษาคำพูดหรือไม่ เพราะว่าการขีดเส้นนะครับในวุฒิสภาหมดวาระ เดือนเอ่อเดือนพฤษภาวันที่สิบเอ็ดเนี่ย คือทุกอย่างมันต้องจบก่อน
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้ามีมีการดีลใหม่อย่างไรนั้นสิ่งที่มีการวิตกกัน นะครับก็คือเรื่องก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยจะจับมือแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะอยู่ในสถานการณ์ที่จะถูกยุบพรรคก็ตาม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่านะครับ ในการในการดีลเนี้ย ทุกคนก็รู้ว่าคู่ดีลคือใคร และเนี่ยนะครับการจะเอาอดีตนายกทักษิณมาเป็นทัพหน้า ในเรื่องจะกลายเป็นตัวแทนฝั่งอนุรักษ์นิยมใหม่ไปต่อสู้กับพรรคก้าวไกล ผมก็บอกว่าวันที่ไทยรักไทยได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเขายังไม่กลัวเลย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ การจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ยที่แลกกับความการเสียความรู้สึก นะครับทั้งฝากฝั่งประชาธิปไตยเองและฝั่งอนุรักษ์นิยม นะครับก็หวานอมขมกลืนนั้น ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนดีลนะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าจะมีอะไรชนิดพิเศษเปลี่ยนดีลให้เศรษฐาทวีสินไปกันต่อ แต่ว่าถ้าเขาต้องการให้เศรษฐาทวีสิน ไปต่อตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดจะต้องได้ใช้เร็วนะครับกว่ากว่าที่ประกาศ ว่าจะได้ใช้ในเดือนอ่าอ่าเมษายน เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งเหลือสิ่งเดียว
เออ
นะครับที่จะกอบกู้วิกฤตขึ้นมาได้บ้างแต่ไม่ได้ทั้งหมดนั้น ก็ดูรายงานของทางปปช.ก็เป็นคำตอบกันอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
อืม ครับ
และแม้กระทั่งว่าการนัดฟังคำสั่งคดีของอดีตนายกทักษิณในคดีหนึ่งหนึ่งสองก็กำหนดวันที่สิบเมษายนซึ่งสิบเมษายนกว่าจะถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมนั้นมันมีระยะเวลาหนึ่งเดือน
อือฮึ
ทุกอย่างจะต้องพิสูจน์ shot by shot นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าภาพมาที่เชียงใหม่นั้นมันยังมีเรื่องทับซ้อนอะไรกันมากมาย นะครับในทางการเมืองเช่น
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามคุณเศรษฐาจะต้องได้เข้าพบ ถามว่าคุณเศรษฐาก็พบที่ไหนก็ได้ที่บ้านจันทร์สองล่า
อ้อครับ
ก็ได้แต่ว่าถ้าเข้าไปในบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยนะครับหลังจากเข้าวันแรก ใช้รถหลวงเข้าไปเปิดกระจกให้คนเห็นออกมาสัมภาษณ์แล้วก็ตาม แต่ว่าเมื่อเวลาที่จะใกล้ครบดิว คนที่ควบคุมในการรักษาดิวนั้น นะครับเขาก็ต้องหาช่องทางที่ ที่จะต้องรักษาดิวเอาไว้เพราะว่าถ้าผิดดิวกันนั้นเนี่ย กล้องทีวีวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจก็อาจจะฟื้นมาก็ได้ นายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องปิดประตูในการกลับบ้านคุณเศรษฐาก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ถูกร้องข่าวไว้
อืม ครับ
ไม่ว่าประเด็นเรื่อง ที่ดินเรื่องสะพานเรื่องการแต่งตั้งผู้กำกับ ซึ่งขณะนี้มันถูกฟีดอยู่อะ หลากหลายอย่างผมว่าเป็นการเมืองที่มันผิดปกติ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าเราต้องอดทนที่จะดูแต่ว่าระยะเวลามันไม่กี่วันก็พิสูจน์กันไป
ครับ
นะครับว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือไม่
คุณจตุพรครับ
และถ้าไม่เป็นไปตามนั้นอะไรจะเกิดขึ้นมาหลังจากนั้น
ครับ คือลักษณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ก็เข้าใจว่าคุณทักษิณเองก็น่าที่จะพอรู้การเปลี่ยนแปลงบริบทต่างๆที่มันเปลี่ยนไป การกลับไปเชียงใหม่ในครั้งนี้เนี่ย แล้วจริงๆเนี่ยต้องการเป็นจุดประสงค์อะไรที่น่าจะดูมีน้ำหนักมากที่สุดเลยล่ะฮะ
ผมผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับนอกจาก ตามสคริปต์ที่ออกมาแล้วนั้น
ครับ
นะครับ ก็คือว่าผู้ที่เล่นก็คือตัวคุณเศรษฐา ผู้ที่ดิวอย่างไรใครก็รู้ว่าไม่ใช่คุณเศรษฐา
ครับ
นะครับผู้ที่ทรงอิทธิพลสูงสุด ทางการเมืองในขณะนี้ ก็คือตัวอดีตนายกทักษิณเอง เพราะฉะนั้นกว่าจะได้กลับประเทศไทย กว่าจะได้ไม่ต้องติดคุกสักวัน ทุกอย่างนะครับมันมันมีสิ่งที่จะต้องที่จะต้องจ่าย นะครับในทางความรู้สึกในทางข้อตกลงอะไรต่างๆเพราะพรรคการเมืองที่ยอมตระบัดสัตย์ นะครับในเรื่องเหล่านี้ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถ้าไม่อยู่ในสถานการณ์พิเศษจริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้กระจับกระทำอย่างยากมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อการข่าวนะครับว่าอย่างไรก็ตามคุณเศรษฐาเอง นะครับก็คงจะได้สดับรับฟังอะไรบางอย่างแล้วก็คุณนายกทักษิณเอง นะครับซึ่ง จะอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบาง เพราะว่าถ้าคุณเศรษฐาไม่ไปตามตามข้อตกลงเนี่ย
อืม
คนที่เดือดร้อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือตัวนายกทักษิณเอง
ทำไมถึงคิดว่า คุณเศรษฐาจะเดือดร้อนขนาดนั้นคะ
คือคืออย่างนี้ครับก็คือหมายความว่า ถ้าไม่ไปเนี่ยเรื่องราวมันคาอยู่ นะครับคนที่ดิวนะครับแน่นอนที่สุดเรื่องนายกทักษิณสมมุติว่า
ค่ะ
กล้องทีวีวงจรปิดกู้ได้เนี่ยนะครับเพราะทุกอย่างมันผิดปกติอยู่แล้วหรือว่าภาพต่างๆหลุดมาเนี่ย สถานการณ์จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับอดีตนายกทักษิณก็ต้องกลับเข้าสู่เรือนจำเรื่องของ คุณเศรษฐาทวีสิน ที่มีการร้องข่าวไว้ในองค์กรอิสระและองค์กรต่างๆ สามสี่เรื่องจะขาดชะกันทั้งสิ้นเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ในภาคฝั่งนี้เขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าถูกดำเนินคดีจะอยู่ในสภาพสถานการณ์อย่างไร การเดินทางมาเป็นนายกภายใต้ที่ไม่สามารถใช้งบประมาณแผ่นดินได้อย่างปกติเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ที่แปลกตาสำหรับคนในอยู่แวดวงทางการเมืองกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะไม่สามารถสร้างผลงานกันมาได้เพราะไม่มีงบต้นทุนต่ำ
ค่ะ
และงบประมาณก็ไม่ได้ใช้ นะครับนโยบายหลักก็ไม่ได้
อืม
มันจะเหลืออะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเอาไว้ให้ยาวนั้นเขาต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นวันนี้เหลืออะไรบ้างนอกจากการเป็นเซลแมนเนี่ยที่ขายของไม่ได้เลยเนี่ย
ค่ะคุณตู่จตุพรกำลังมองว่าเกมการเมืองนะตอนนี้มันก็ยังอยู่ในวังวนที่จะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านกับกำลังมองว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นต่อแต่คุณทักษิณเนี่ยเป็นรองเหรอคะ
เออ ๆ
คือผมมองว่านะครับ คือการคือการดิวมันมีได้และมันมีเสีย และต้องสำคัญที่สุดก็คือว่า เงื่อนไขการกลับมาของนายกยิ่งลักษณ์ก็เป็นปัจจัยหลักและต้องเป็นหนึ่งในดิวนั้น นายกยิ่งลักษณ์นะครับท่านยังอายุไม่มากนะท่านจะไปท่อง สิบห้า สิบหก ปีเหมือนนายกทักษิณเนี่ยก็คงจะยากลำบาก ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่กลับมาในจังหวะนี้เนี่ย และสถานการณ์ทางการเมืองข้างหน้า ซึ่งใครก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเกิดพลิกผันขึ้นมาเนี่ยนะครับสถานการณ์เปลี่ยนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้น
ครับ
และเหตุการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนว่าจะดีก็จะกลายเป็นเลวร้าย นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ก็ต้องคิดละเอียดว่าถ้าไม่เป็นไปตามดิวจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
เออ
และขณะนี้ยังไม่เห็นการเบี้ยวดิวทีนะ
ครับ
เพราะว่าการลงมือทางการเมืองมักจะลงกันในนาทีท้ายๆในวันท้ายๆ
ครับ ๆ
นะครับถ้าเบี้ยวดิวคนไทยก็จะเห็นนะครับสิ่งที่เราไม่คาดคิดอีกแบบหนึ่งเป็นไปตามดิวก็เห็นตามนะครับโมเดลที่ผมบอกเขาว่ามันจะไปตามนั้น
อ่ะ
อืม
ถ้าไม่เป็นไปตามดิวจะเป็นยังไงเหรอคะคุณจตุพรถ้าไม่เป็นไปตามดิว
ก็ ก็นับนับถอยนับถอยหลังไปอีกไม่เกินสี่สิบห้าวัน นะครับไม่ว่าขั้นตอนต่างๆเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนต่างก็รู้ว่า จะปล่อยให้ทุกอย่างการผิดดิวไปถึงวันที่สวหมดวาระเนี่ยปล่อยไม่ได้
ครับ
นะครับดังนั้น เรื่องหลายๆอย่าง นะครับที่ที่ที่กระทำในที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติหมดนะ และถูกเปิดเผยตามลำดับและเรื่องคดีความก็ไล่ในแต่ละคนในแต่ละคน
อืม ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนายกทักษิณเอง
คือมันมี
เรื่องของนายกยิ่งลักษณ์ นะครับที่ค้างคากันเอาไว้และเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของคุณเศรษฐาทวีสิน
ฮะ
ผมว่านี่นะครับผู้ที่ดิวก็คงจะได้คิดกันอย่างครบถ้วนกันแล้ว เพราะคนที่ไปดิวด้วยเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเอาเอาหัวเป็นเดิมพันเหมือนกัน นะครับและก็ต้องมีการควบคุมการดิวเพราะผิดดิวนั้นนะครับแน่นอนที่สุดนั้น
อ่ะ
คนที่รับผิดชอบคนแรกก็คือคนที่ไปดิวนั่นแหละ
ครับ อย่างนั้นแปลว่าบรรยากาศที่เชียงใหม่ในช่วงนี้เนี่ยก็ดูไม่น่าจะมีจุดประสงค์หลักในเรื่องของมวลชนสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าไปคุยเพื่อจะลงว่าง่ายๆแบบนั้นน่าจะใช่ไหมฮะเนี่ย
เพราะว่าการเลือกนายกอบจมันเลือกต้นปีหน้านะ
สรุปกันมา ครับ ครับ
ระยะเวลามันก็ยังมีมากยังมีอีกมาก นะครับไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบอะไร และที่สำคัญที่สุดผมว่ามัน มันซ่อนเงื่อนนอกจากความเป็นมนุษย์ปกตินะเพราะว่าไม่มีโอกาสจะไปเชียงใหม่ยาวนาน นะครับร่วม สิบหก สิบเจ็ด ปีดังนั้นนะครับนี่ก็เป็นบริบทหนึ่งแต่บริบทในเชิงซ้อนทางการเมือง เราเองก็มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ครับ
อ่ะงั้นรอติด
ผมยังไม่เชื่อว่าไปเพื่อที่จะฟื้นนะครับพลิกพลิก พลิกสามารถพลิกสถานการณ์ได้ทุกอย่าง
ครับ
อ่ะ
แต่ว่า ปรากฏการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้น นะครับว่าจะ ยอมปฏิบัติตามดิวหรือจะเบี้ยวดิว เราก็จะเริ่มเห็นอาการตั้งแต่เชียงใหม่อยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ
อืม ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ แกนนำอดีตแกนนำคนเสื้อแดงนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลการข่าวของคุณจตุพรเป็นมุมมองของคุณตู่จตุพรจะถูกไม่ถูกอย่างไรไม่สามารถบอกได้เพราะก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกว่าคุณตู่ก็เคยพูดแล้วคุณทักษิณยังไงก็ไม่กลับอะไรก็ตามแต่ณในที่สุดก็กลับเพราะฉะนั้นรอบนี้ลองดูเพราะในมุมมองคุณตู่จตุพรเองเขามองว่าคุณทักษิณไม่ได้ไปเพื่อเป้าหมายในการกอบกู้พรรคเหมือนกับหลายๆคนที่คาดหมายที่คาดการแต่ไปเพื่อตัวเองอะถ้าพูดง่ายๆไปเพื่อตัวเองไปเพื่อคุณปูยิ่งลักษณ์ไปเพื่อดิวอะไรบางอย่างที่ยังอยู่ในวังวนที่จะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านกับดูแลตัวเองเท่านั้น
ครับ ใช่ ใช่
จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอย่างไรเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะคะรอติดตามแล้วกันว่าสิ่งที่คุณตู่จตุพรจะเป็นแบบนี้หรือไม่แต่นี่คือมุมมองของคุณตู่จตุพร
เพราะว่าสัญญาณแรกที่มันจะได้เห็นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเลยก็คือบรรยากาศของที่เชียงใหม่ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนที่ตอนกลับมาแล้วออกจากเรือนจำ
เดี๋ยวไปดู
อ่า ออกจากโรงพยาบาลไปที่จันทร์สองล่าหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันเรื่องนี้
ใช่ไหม